สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ วันนี้รัฐจะมาให้ดูรองเท้านะคะ รัฐสั่งรองเท้ามา สั่งรองเท้าใส่หน้าร้อนมา นี่เป็นรองเท้าผ้าใบนะคะสีเหลืองสวยมากเลย เป็นไซส์เด็กนะคะ เป็นรองเท้าของไซส์เด็ก แต่สีเขาสวยดีแล้วก็เลยชอบแล้วเลยสั่ง รัฐอยากได้ของฟีล่ะ ของฟีล่ะที่ว่าเป็นสีเหลืองแต่ว่ามันหาไม่ได้ สีเหลืองมีแต่ว่าไม่มีเบอร์นะคะนี่ค่ะสวยอยู่ ด้านหลังก็เป็นแบบนี้ ทรงสวยนะคะ ไม่แพงนะคะ เนี่ยค่ะ ตรงด้านข้างก็เป็นแบบนี้ สวย ชอบอยู่นะคะ สีสดดี ใส่กับชุดแสกอะไรได้หมด 39 ยูโรเองนะคะ ไม่แพง คาวาลิเทศก็ถูกใจนะคะ ดีด้วยสวย โอเคค่ะ แล้วก็รัฐก็สั่งมา ตัวนี้เป็นรองเท้าใส่ในบ้านนะคะ พี่สาวสามีเขาดูในรายการโฆษณานะคะ เขาบอกว่ามันดีมากเลย เป็นรองเท้าใส่ในบ้านนะคะ เนี่ยค่ะ เราสามารถหักได้แบบนี้ แล้วใส่ในห้องน้ำใส่ในพื้นลื่นๆนะคะ กันหกล้มด้วยนะคะ เนี่ยกันหกล้มด้วย ดีมากๆเลยนะคะ เนี่ย ดีมากๆเลย ก็เลยสั่งนะคะ สั่งให้สามีด้วยคู่หนึ่งนะคะ สั่งให้สามีเป็นสีดำ แล้วก็สั่งให้พี่สาวสามีด้วยเป็นสีออก เหมือนขี้ม้าน่ะนะคะ แล้วทีนี้รัฐก็สั่งให้ตัวรัฐเองด้วย ตัวเองก็เป็นสีเนี้ย สีส้มนะคะ นี่ค่ะสวย สามารถหักได้แบบเนี้ยเนี่ยค่ะ ข้างหลังเขาแน่นมากเลยนะ เนี่ยเห็นไหมคะ สีส้มมีทุกสีเลยนะคะ เขามีถุงแบบนี้ให้ด้วยนะคะ ถุงเป็นซิปล็อกอย่างนี้นะคะ เป็นซิปล็อก สงสัยจะเป็นของเกาหลีหรือยังไงไม่ทราบนะคะ ถุงเขาก็สวย เราก็เก็บถุงไว้ใช้ได้นะ คาวาลิเทศอยู่นะคะ รองเท้าลองสั่งมาใช้ดูนะคะ หน้าร้อนเนี่ย ของสามีก็เป็นสีดำนะคะ ของสามีก็คู่ใหญ่เบ้อเร่อเลย 45 นะคะ ของสามี 45 44 45 นี่ค่ะ ของสามีรัฐ นะคะ คาวาลิเทศดีมากหนาปึ๊กเลยนะคะ 18 ยูโรนะคะ17 ยูโร 99 นะคะ คู่หนึ่งนะคะ ตีว่า 18 ยูโร เนี่ยค่ะ แน่นหนาดีมากค่ะ นะคะนี่ของสามีนะ แล้วก็ของพี่สาวสามีก็ คู่หนึ่งนะคะ เขาให้รักสั่งให้นะแต่เขาจะมาเอาวันนี้แหละ ให้รัก สั่งให้ไปก่อนเขาบอก นี่ค่ะ นี่ของพี่สาวสามี เป็นสีนี้ มีทุกสีเลยนะคะ นี่ค่ะเป็นสีนี้นะคะ เขาจะใส่ถุงให้แบบนี้แล้วมีที่หิ้วด้วย แล้วตรงนี้ก็มีซิปรูดด้วยนะคะถุงของเขามีซิปรูด นี่ค่ะเหมือนอย่างเงี้ยนะคะเราก็เก็บถุงไปใช้ได้ โอเคนะคะก็มีรองเท้ามาอวดให้ดูค่ะถ้าใครสนใจสั่งซื้อได้เลยนะคะใน Amazon รัฐไม่ได้อะไรจาก Amazon นะคะไม่ได้อะไรนะคะแต่ว่าสิ่งดีๆก็มาแนะนำบอกต่อนะคะใส่ในบ้านดีมากใส่นอกบ้านก็ดีนะคะเนี่ยค่ะภาวะริเทศโอเคมากเลยนะคะ ก็เป็นของอะไรนะคะ บาเดตชูนะคะ เป็นรองเท้าสำหรับใส่ในห้องน้ำได้นะคะ ผลิตที่ประเทศจีนนะคะแต่เขาส่งเข้าเยอรมันได้ก็ถือว่าคาวาลิเทศโอเคนะคะ เนี่ยค่ะสวยนะคะ สั่งซื้อได้นะคะใน Amazon อันนี้ก็สวยค่ะ ไม่รู้เพื่อนๆชอบหรือเปล่าแต่รักชอบเนาะ นี่ค่ะสวย โอเคค่ะลาไปแล้วค่ะลาไปกับรองเท้าสวยๆค่ะ นี่ค่ะ บ๊ายบาย สินเสมอแล้วกลับมาเจอกันค่ะ